ไปลุยฟางป่า
ปลาส้มฟักเขาอร่อย
ฮะ
ปลาส้มฟักอ่ะมันจะไม่มีก้างเลยนะที่ทำ
ปลาอะไรนะ
ปลาปลาส้มฟัก ปลาส้มฟักที่เขามาฟาดฟาดแล้วก็ทำเป็นแผ่นๆอร่อยอร่อย
อ๋อ อร่อยเหรอ อ๋อ แบบ ทำเป็นถุงขายเหรอ
ใช่ทำเป็นชิ้นทำเป็นชิ้น
ห่อใบตองเหรอ
เอ่อไม่ได้ห่อใบตองก็ใส่ใส่
ทำทำที่นี่เลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
แฟนผมทำก็ส่ง TikTok ส่งอะไรพวกนี้ไง
ครับเออ
TikTok
เดี๋ยวจะซื้อไปกินดูหน่อย
แล้วนี่ก็มาทำไอ้ปลาปลาตะเพียนปลาตะเพียนอ่ะที่เขาบังบังบังอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
สีข้าวยัดข้างใน
ครับครับ
แต่นี่เขาจะทำแบบว่าไม่ใส่ไม่ใส่สารกันบูดทุกอย่างชนิดเลยนะ
อ๋อ
ล้างแบบสะอาดมากเลย
ครับ
เคลียร์ความสะอาด
ใครจะมาสร้างบ้านครับนี่
พี่สาวเขาจะมาจากไอ
ทำอยู่ตรงไหนบ้าน
เขาเขากำลังจะดูอยู่ว่าตรงไหนมันมันว่างที่พอจะ
อ๋อต้องเกลี่ยให้
พอจะใช่ก็เลยจะเคลียร์เคลียร์ให้มันโล่งๆ
ให้โล่งดูก่อน อืม บัตรครับบัตรครับ บอกคนขับแล้วเนาะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดู
อ๋อได้
ถ่ายคลิปได้ไหม
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายลงได้เลย
ถ่ายได้เนาะ
เพราะว่าได้ถ่ายได้
อ๋อได้ได้ได้ ครับ เปิดนานหรือยังพี่ทำนานหรือยัง
ผมเปิดร้านนี่ก็หลายเดือนแล้วนะ ขายตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยวขายน้ำขายอะไรพวกนี้
อ๋อ ครับ อ๋อ
ก็คือว่าทำเป็นศูนย์อาหาร
ครับ
ในชุมชนเรา ก๋วยเตี๋ยวก็เอาของไอ้พวกแชมป์อะไรมาลง
อ่า
ลูกชิ้นเขาจะอร่อยห้างเพลงอะไรพวกนี้
ครับ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเขาไม่
เอาแล้วที่พี่ตรงนั้นทำอะไรอะ
ที่ตรงไหน
ที่สวนอะ
ที่ที่สวนก็ปลูก ปลูกไอ้ผลไม้อะไรทิ้งไว้
ฝั่งซ้ายมือล่ะ
ฝั่งฝั่งฝั่งไอ้ที่เอาไอ้ไอ้นั้นออกนะ
ฝั่งซ้ายมือที่ขุดสระ
ก็ปลูกยูคาไปแล้ว
ปลูกยูคาแล้วอ๋อ
เพราะว่ามันไม่มีเวลาดู
ฝั่งขวา
ทั้งสองฝั่งเลย
ตรงโค้ง ปลูกยูคาไปเลย
ปลูกยูคาไปแล้ว
โตแล้วมั้งเนาะ
เริ่มละปีปีกว่าเองแต่ว่าต้นใหญ่เริ่ม
โอ้
กำลังจะไล่ปลูกพวกที่เขาเดี๋ยวเขาเขา
มีใครให้เช่าปลูกอ้อยบ้างไหมอะ
เนี่ยเขาเช่าผมไปแล้วห้าสิบสองห้าสิบสองไร่
ใครเช่า
อยู่อยู่ตรง
ไร่เท่าไหร่
สนามสองพันห้า
สองพันห้าเลยนะ อู้
สองพันห้าสามสามปี
สามปีอู้ทางนี้เขาเช่าแพงเลยเหรอ
เช่าเช่าแพง
โอ้ สองพันห้าเลยอ่ะ ได้ถือว่าได้แพงนะ แถวบ้านสองพันเอง
ปลูกปลูกมันก็สองพันห้าเดี๋ยวที่นี่สองพันห้าหมดเลย
บ่ อ๋อ
แล้วแล้วแล้วสามสี่ปีเลยนะจ่ายทีเดียว
ครับ จ่ายทีเดียวเลย
ใช่เขาเขา
สามปีจ่ายทีเดียวเลย
ใช่เขาจ่ายให้ทีเดียวเลย
อ๋อ ของพี่ห้าสิบไร่
ห้าสิบห้าสิบสองไร่
โอ
แล้วก็
้
ข้างหลัง
แปลงเดียวหรือหลายแปลง
ข้างหลังแปลงแปลงเดียวกันเลยติดกัน
โอ้
มันเป็นไอ้นี่แล้วก็แค่ถนนผ่านคนละฝั่ง
ไอ้ตรงไหน
ข้างในพี่ยังไม่เคยเข้าไปเลยไอ้ไอ้ตรงสวนผม
ข้างในที่มีสวนยางอะนะ
ใช่มีปาล์มอ่ะที่มีปาล์ม
เออโละโละออกแล้วเหรอ
โละออกหมดแล้วแต่ว่าผม
อ๋อ
ผมให้เขาจ่ายแค่สองปีผมให้ค่าโละเขาไป
อ๋อให้ให้เขาโละเองเลย
ให้ไปปีหนึ่ง
เขาตัดหรือยัง
ปีแรก
ต้นยางอะ
ต้นต้นยางตัดไปหมดแล้ว
ปลูกแล้วเหรอ
ปลูกปลูกอ้อยไปแล้วตอนนี้
โอ้
ก็ปีนี้เขาก็ เนี่ยอย่างงามเลยอ่ะเพราะว่าไอ้ดินมันดีไงมันไม่เคยปลูกมัน
ครับ อืมอืมอืม
รากยางรากอะไรยังย่อยเลย
ครับ
อย่างงามเลยแตกกอต้นหมูใหญ่เริ่ม
ครับ โอ้งามแล้วปลูกใหม่เนาะ
โอ้
โตแรกเหรอ
ตอนแรกเลย
โอ้งามแล้ว
ตรงตรงนี้ก็สิบสิบสองไร่เขาก็ปลูกปลูกอ้อยเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้เขาสี่ปีปลูกมันปีแรก
ครับ
สามปีเขาเขาต่อแค่สาม
ไอติดถนนอะไรนั้นปลูกปลูกยูคาหมดแล้ว
ปลูกยูคาไปแล้ว แล้วไอ้ที่ไปขุดโคกหนองนาข้างในนั้นที่ขุดไอ้นั้นก็ผมก็ปลูกยูคาไป
ครับ อ๋อ
เพราะมันไม่มีเวลาดูแล
ครับ
ปลูกยูคาไปเรื่อย
ปลูกยูคาแหละตัดทีเดียวเนาะ ตูมเลย
อ้อยอ้อยจริงๆเขาไว้กี่กี่ต่อกันแน่
สาม
สักแค่สามที่ที่สี่นี่มันไม่ได้ผลหรอก
ครับ
หรือหรือยังไง
ยากอยู่นะ
อืม
ครับ ส่วนมากก็สามอะแหละ
แล้วกะว่าเอ้ยถ้าตอสี่มันดีเก็บไว้สักสักปีหนึ่ง
อืมต้นขนุนต้นอะไรออกไหมน่ะ
ขขนุนไม่ต้อง
ต้นมะพร้าวเลย
มะพร้าวก็ไม่ออกเอาแต่พวกไอ้
อ๋อบอกบอกเขายังครับ
บอกเขาแล้ว
บอกแล้วเนาะ
ครับ เอาแต่พวกไอ้กระถินพวกอะไรที่มันเป็นวัชพืชออกไป
ต้นอะไรต้นสะเดาเหรอนั่นน่ะ
ไอ้นั้นสะเดาสะเดา
ก็เอาไว้เหมือนกัน
สะเดาแค่สะเดา
ใช่ไหม
ครับ ได้กี่ปียังปล่อยปล่อยไปเพราะเหมือนเดิม
เนาะ
ครั้งที่แล้วมาเคลียร์ไอ้เนี่ย
กอไผ่ตรงไหนวะตรงนี้เลยเนาะ
ตรงนี้ไล่ทั้งแถวเลย
กอไผ่ตรงนี้เลยนี่
ก็ยังอยู่เลยอ่ะมันเผาไม่ได้มันมันระเบิด
ปีนั้น อ๋อยังอยู่เลยนะเนาะ
นั่นน่ะ
เออเห็นอยู่นะรากนะ
มันระเบิดผมเผาแล้วมันดังระเบิดเขาตกใจกัน
โอ้
ก็เลยไม่ได้เผา
เป็นปุ๋ย
ใช่แต่มันก็ย่อยได้บอกไอ้ผมกลับมาแล้วให้เดี๋ยวเขาย่อยลงมา
อืม ประมาณนี้ครับ ถ้ามีเนี่ยว่าเป็นปุ๋ยยังดีนะนี่
ใช่จริงๆถ้ามีเวลากองไว้อะ
อ่า
ปุ๋ยอย่างดีเลย
ครับ มีสวนเนี่ยเอาไปเททิ้งที่สวนนี่เป็นปุ๋ยเลย